รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นบ้านของคนที่สำคัญ เรามีกันและกัน มีเพียงเธอและฉันเป็นทุกช่วงเวลาที่อบอุ่น
The Guest House ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guest House Check In
Check it in, check it out, check it in, check it out check in out in and
อะไรของพี่เนี่ยมาฮิปฮอป
โหยกำลังมันเลยอ่ะ นี่นัดน้องชายสุด love เอาไว้น้อง
แล้วอยู่ไหนอะน้องพี่อยู่ไหน น้องพี่อยู่ไหน
น่ารักอยู่ข้างในอ่ะ
ไหน
พี่อะแบบอื้อหือนี่จริง ๆ นะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำไมพี่ท็อปเป็นคนอย่างนี้อะชอบไปยุ่งเรื่องชาวบ้านตลอดเลย
เขากำลังลองชุดอยู่
ทุเรศทำตัวทุเรศมากๆไหนไหนไหนเดี๋ยวขอไปดูหน่อย
อ้าวอ้าวเฮ้ยแซงเลยดิเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มีหลายชั้นมากเลย
เออไปแล้วไปแล้วไปลองไปลอง
โอเค โอเค โอเค
อย่าไปสิบอกอย่าไปอย่าไปอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยยังไงครับยังไงครับ
นี่นี่นี่น้องชายพี่เหรอเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่น้องชายพี่
ทำไมทำไมต้องผลักอ่ะ
วันนั้นอ้าวแล้วคุณแม่เป็นอะไรคุณแม่
คือบอกว่านัดว่าจะมาคนเดียวทำไมมากับผู้หญิงอะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอ้โหนี่มีแล้วเนี่ยต้องพูดขนาดนี้โอ้โห
พี่รุดหนักมากเลยอะ
พิรุธ
เขาบอกว่ามีข่าวเป้กับผู้หญิงผมยาวอ่ะเธอคนนี้แน่ๆเลยที่เดินปับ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 ขึ้นไปใช่ป่ะ
ตอนแรกจะเก็บเป็นความลับครับ แต่ว่าไม่เป็นความลับดีกว่าเพราะเดี๋ยวหนังไม่ได้ตังค์ครับผม
อ้าวซะงั้น
อ้าวแล้วตกลงยังไง
ตกลงไงอะเออ
เพราะเขาบอกคุณมีข่าวจะแต่งงานเลยนะ
เออนี่ไงอะไงอะ
เป็นนางเอก
อ๋อเขาเป็นนางเอก
เป็นนางเอก
แล้วเรา
เรียกผมว่าความรัก
แล้วเราเป็นตัวประกอบเรื่องนั้น
ใช่เป็นพระเอกเดียวพี่โอ้ตาย
อ๋อ คือเขาเป็นนางเอกแล้วเราเป็นตัวประกอบแล้วเราก็แบบใฝ่ฝันก็เลยเออเฮ้ยเขามาตัดชุดอะไรก็ตามเขามา
ผมก็มาดูแลเขาเฉยๆเขาต้องมาตัดชุดเข้าฉาก
อ๋อ
แต่ที่เราสงสัยอะมาร้านนี้น้องมาทำไมนะโอเคถ่ายหนังถ่ายหนังแล้วมันอะไรนักหนา
เป็นธีมครับเป็นธีมกับเกี่ยวกับหนังครับผมผมว่าเรามาเรามาร้านแต่งงานทั้งทีนะครับ ยังไงก็
ยังไงฮะ
แต่งให้มันเป็นเหมือนกับเข้าธีมกันดีกว่า
เขาตีมเลยเหรอ
ก็แต่งเป็นชุดแต่งงานหมดเลย
ถ้าเกิดพี่แต่งชุดเจ้าสาวแล้วเกิดดูดีขึ้นมา พี่ไปกับเป้นะ
เออครับ
พี่พี่จะดูดีกว่าน้องคนเมื่อกี้อะครับ
โอ้ยเป็นแน่นอนเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกัน
นำเลยครับนำเลยครับ
นำเลยนะ
ทำยังไงบอกมาเลยครับ
เขามีเจ้าบ่าวอยู่แล้วเบาๆเขามีเจ้าบ่าวอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
เนี่ยเขามี
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
คนนี้ไอ้พี่ป้อง
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
ครับผม
พี่พี่ปัดนวงศ์
ป้องนะวันพี่สวัสดีค่ะพี่ปลาเองนี่นะคะ ไม่รู้ว่าพี่อยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยดูสิ
ทำไมมีแต่คนวงการบันเทิงมา
คนวงการบันเทิงมาตัดเสื้อผ้ากับพี่เยอะมากเลย
เมื่อก่อนเปิดโมเดลลิ่งชัวร์
อ๋อจริงจริงๆแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนในวงการบันเทิงนะครับ
อ้าว
ก็คือว่าเอ่อเป็นเหมือนกับโอกาสมากกว่าที่เราที่เรามีโอกาสในการทำชุดแต่งงานให้กับคนดัง
อยากรู้ว่าล่าสุดนะคะ
ล่าสุด
สำหรับนักแสดงคนที่มาตัดชุดแต่งงานซุปตากับพี่นี่เป็นชุดของใครคะ
ใครครับ
ที่ที่เพิ่งแต่งไปนะครับก็คือคุณน้องเป้ยปานวาดครับ
อ๋อ
ใช่
แป้งอะ
คือคุณน้องแป้งออนจิรา
ชุดไหนของแป้งอะคะพี่
อ๋อชุดน้องแป้งนะครับก็คือก็คือเป็นสเก็ตก็คือจะแต่งวันที่เจ็ดเนี่ยครับ
อ๋อ
โอ้นี่ไงบอกก่อนเรามาแอบมาสืบก่อนวันเดียว
เห็นว่าที่ Finale Wedding Studio นี่ของร้านพี่มีจุดเด่นแบบว่าเป็นลายลูกไม้หรือว่าลายแบบ
ลูกไม้ก็เรื่องลูกไม้
พิเศษมาก
อ๋อใช่ครับคือของทาง Finale เนี่ยเราจะเน้นเป็นการออกแบบลูกลูกไม้เลยก็คือหมายความว่าเหมือนกับผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะนำนำมาประสานใหม่มันจะเป็นสไตล์แบบ modern art แล้วก็ผสมเกี่ยวกับการปักสวารอฟสกี้เข้าไป
ก็
หมายหมายถึงว่า
คริสตัล
คริสตัลเหรอครับ
ใช่ครับ
ถึงว่าเวลาชุดเขาถ่ายออกมามันจะแบบ
ประกายแวบ
เยอะยับเออโดนแสงแล้วมันจะสวยมาก
ตัดชุดมามากมายขนาดนี้ครับมันมีชุดไหนที่ปารู้สึกว่ามันกดดันแล้วมันยากมากๆไหมครับ
พี่พี่ปาคิดว่าเป็นชุดของคุณน้องเป้ยปานวาดมาก
จริงเหรอ
จริงๆแล้วมันมีเกี่ยวกับประเพณีด้วยครับแล้วก็คือชุดนั้นเนี่ยคือคือคุณน้องเป้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบลูกไม้แต่ไม่ชอบดอกฉะนั้นปุ๊บเนี่ยลายลูกไม้ทุกชิ้นเนี่ยจะมีดอกถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ว่าพอตรงนั้นปุ๊บพี่ปาต้องมารื้อผ้าใหม่เลยก็คือต้องเดินลายใช่ถ้าคุณน้องสังเกตจริงๆชุดของคุณน้องเป้ยปานวาดเนี่ยจะเป็นใบส่วนใหญ่ยิ่งบริเวณช่วงอกเนี่ยครับ
อ๋อพี่ปาครับพี่ปาครับ
พี่ปา
ผมจะจะจะจัดชุดให้กับพี่ๆทั้งสามคนเลยครับ
ได้ไหมคะ
ให้มาดูว่าเพราะพี่ชอบเขาอยากจะรีเวดดิ้งครับผม
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำ
คุณเมย์สวยมาก
ขอบคุณมาก
สวยมากผมชุดเอ้ยคนด้วยครับ
พี่คะทำไมถึงคิดว่าเลือกชุดนี้หนูอะคะเนี่ย
จริงๆแล้วพี่อยากให้แบบว่าเจ้าสาวดูเด็กขึ้นนะครับจริงๆแล้วจุดประสงค์ของ Finale เลยคือว่าพยายามดึงเจ้าสาวให้แบบว่าเบาที่สุดและก็ดู fresh ที่สุดในวันงาน
ใจไม่ดีเลยหมายถึงว่าเจ้าสาวนี่งักมากแล้วพี่พี่ปลาบอกว่า
ต้องดึง
ไม่เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ของ Finale คือทำให้เจ้าสาวดูสาวขึ้น
นะคะ
แต่พี่สาวจนเบียดพี่ป้องไปอยู่ข้างหลัง
อ้าวพี่แป้ง
ผมยืนเก๊กอยู่แล้วยืนเก๊กเก๊กอยู่แล้ว
นี่ก็คือสีเทาทำไมป้องเป็นเทาอะ
ก็คือจริงๆแล้วสีสีผิวของคุณน้องเขาเนี่ยใส่ได้ทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากให้ดูแบบว่าปรับให้สว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณหยวนเนี่ย
ทำไมครับ
คือด้วยด้วยสีนะครับ body อะไรเงี้ยพี่ว่าเขาใส่สีขรึมขรึมมันจะยิ่งสวยแต่ว่าถ้าถ้าการตัด cutting จริงจะเป๊ะกว่านี้ครับ
อ่าใช่ขออนุญาตโปรโมทงานนิดนึงนะครับเขาเรียกผมว่าอารักไอ้ความรักครับผม
ความรักนะฮะ
ต้องต้องถามป้องป้องจะแบบเป็นคนจัดคิวว่าเอ้ยไอดีพี่อะไร
อยากโปรโมทงานซิงเกิลนะฮะ
ขอถือว่าโปรโมท
เฮ้ยโอ้โห
มาขนาดนี้เลยเดี๋ยวจัดให้
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
ก็ขอพี่ปาเดี๋ยวเรายืมสถานที่พี่ปาเขาจัดที่เดียวให้นั่งในโซนเลย
โอเคโอเค
รีบรีบใช้สถานที่นี้ซะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่บดินทร์เดชาหนึ่งแล้ว ถูกต้อง
ใหญ่มากห้าชั้น
วินเทจ
วินเทจเลย
เดินเข้าไปที่เดินล้อม
ข้างล่างนี่ปูพื้นด้วยเพชรชวารอฟสกี้ไม่มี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 เออไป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